งานเข้าอีกแล้วครับ ก็อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะ ก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ว่าทุกอย่างต้องระมัดระวังครับ ลูกน้องใส่กับรถกระบะ ก็พังยับครับ ประกันไม่มีครับ ไม่มีประกัน ถังน้ำมันไปหมด ถังน้ำมันทิ้งอยู่ตรงนี้ ก็ดีที่คนไม่เจ็บมากครับ คนก็เจ็บ ข้างบนเป็นคนขับรถกระบะนะครับ คนขับรถกระบะแล้วก็แฟนเขา แฟนเขาไปหาหมอแล้วครับ คิ้วแตกนิดนึง ทะเบียนก็หล่นหายไปเลย เดี๋ยวไปตามหาก่อน ก็คนขับก็ปลอดภัยดีครับ รถก็ซ่อมไป เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน ไม่รู้จะหมดเท่าไหร่ครับ มือไม้อ่อนแรง <laughs> โดนอีกแล้วชีวิต โดนตลอดครับ อยู่ที่แยกหนองสนม บ้านหนองสนมครับ อำเภอเดชนะ ตำบลบัวงามครับ อำเภอเดช ก็เดี๋ยวเอารถเข้าโรงพักครับ มันเป็นอุบัติเหตุนะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอก ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ แต่ว่ามันก็เกิดไปแล้ว มันเกิดไปแล้ว จะอะไรยังไงก็ว่ากันไป ตามว่านั่นแหละ โอ้ย เหนื่อยใจครับ เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ